วันนี้นะคะเคียทำไข่เจียวชะอมฟูถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆ ก็วัตถุดิบก็มีถั่วฝักยาวชะอม ถั่วฝักยาวหั่นฝอย ชะอมหั่นฝอย ไข่4ฟองค่ะ ใส่ลงไปเลยในถ้วย แล้วก็ปรุงรสด้วย ผงชูรสน้ำปลา น้ำมันหอย ต่อจากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลย ตีให้เข้ากัน แล้วก็มาตั้งกระทะ ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันลงไป เติมน้ำมันลงไปแล้วก็ให้น้ำมันร้อนแล้วถึงจะใส่ ชะอม ไข่กับ เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำมันเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอมน้ำมัน แล้วเปิดไฟแรงๆ พอใส่ลงไปแล้วพอสุกแล้ว ก็กลับอีกด้านหนึ่ง กลับอีกด้านหนึ่งไม่ต้องไปเบาไฟนะ เปิดไฟแรงๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอมน้ำมัน ถ้าเราเบาไฟอ่ะ เบาไฟแล้วมันจะอมน้ำมัน เนี่ยพออีกด้านหนึ่งสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟได้เลย ง่ายๆ ไข่เจียวชะอมถั่วฝักยาว ไข่เจียวชะอมฟูถั่วฝักยาว เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย